ก่อนจะรับชมคลิปนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตาม จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทาง Aconatic และสามารถติดตามเราได้ทางทุกช่องทางโซเชียลมีเดียเลยนะครับ ขอบพระคุณครับ
วันนี้เราจะมาแนะนำตัวช่วยใหม่รู้ใจคนเข้าครัว ที่จะทำให้การเตรียมอาหารง่ายทันใจและไม่เปลืองแรงอีกต่อไป กับเครื่องบดสับอาหาร Aconatic BDuck รุ่น AN-CHP1001 เห็นตัวเครื่องเล็กๆแบบนี้แต่ทรงพลังมากๆเลยนะคะ ตัววัสดุเขาจะผลิตจากพลาสติกที่มีคุณภาพเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ตัวเครื่องบดสับของ Aconatic สีเหลืองพาสเทล มาในสไตล์มินิมอลน่ารัก ตัวปั่นเป็นใบมีด 4 ใบ เหมาะสำหรับบดเนื้อสัตว์ พริกกระเทียม เครื่องเทศ ผักผลไม้ต่างๆ ทำได้ง่ายๆแบบสบายๆเลยค่ะ ตัวนี้ให้ความจุมา 600 ml เครื่องเล็กมาพร้อมกับกำลังไฟ 200 วัตต์ ด้านบนฝาสีเหลืองจะเป็นตัวกดปั่น เพียงเสียบปลั๊ก ปิดฝาครอบแล้วกดลง เครื่องบดก็จะทำการปั่น โถแก้วแข็งแรง ทนแรงขีดข่วน สามารถปั่นน้ำแข็งได้สบายๆเลย แต่แนะนำให้ใช้น้ำแข็ง 10 ก้อนกำลังพอดีค่ะ ทำเมนูเครื่องดื่มเย็นๆได้ แถมกลิ่นไม่ติดโถ เตรียมวัตถุดิบได้ครบในเครื่องเดียว ไม่ว่าคุณอยากจะบดหรือปั่นอะไร แค่มีเครื่องบดสับ Aconatic ติดไว้ที่บ้าน ทุกอย่างก็ง่ายต่อการใช้งานในครัวเรือน Aconatic ทำเครื่องบดสับอเนกประสงค์มา 2 ลายด้วยกัน ลายแรกจะเป็นลายลิขสิทธิ์แท้จาก BDuck และลายลิขสิทธิ์แท้จากมินเนี่ยน เร็วๆนี้ภาพยนตร์น้องมินเนี่ยนใกล้เข้าโรงหนังแล้ว ใครที่เป็นแฟนคลับมินเนี่ยนแนะนำต้องมีเก็บไว้เป็นคอลเลกชันได้เลยค่ะ สนใจเครื่องบดสับอเนกประสงค์ Aconatic สามารถซื้อได้แล้ววันนี้ตามห้างสรรพสินค้าใกล้บ้านคุณ หรือตามช่องทางออนไลน์ Shopee Lazada สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ช่องทาง Facebook Aconatic World Aconatic แบรนด์ไทย ราคาไทย